ฝึกแนวใด ส่วนมากมันก็เป็นแนวนั้นละ เพราะว่านิสัยมันเกิดจากการ ความเคยชินความเฮ็ดบ่อยๆเฮ็ดดูๆ ในเมื่อเฮา เฮ็ดดูๆเกิดจากการฝึกเฮาเนี่ยเกิดจากการเฮ็ดเฮาเนี่ยมันก็เป็นแนวนั้นละ นิสัยมันก็สิออกมาแบบนั้น แต่ว่าพาให้ฝึกให้ดีจะให้เป็นคนดี อีหยังก็ว่าจะให้ดีให้ดีเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าคนดีมันหายากในสังคมเนี่ย มันหาแรงยากแต่แต่หาคน บ่ต้องดีหาคน บ่ชั่วนี่ก็ยังหายากแล้ว ให้เขามาเห็นมาหูมาเห็นมาหาอยู่นี่เนี่ยอยู่โรงเรียนศรีแสงธรรมเนี่ย หาคนดีพอได้ไปเฮ็ดแนวเฮ็ดนอเฮ็ดแนวเนี่ย นี่เขานายหลาย ฝึกฝนอบรมความดีให้เพื่อให้มันเกิดความเคยชินเพื่อให้มันเป็นนิสัย คนนิสัยดีเห็นตัววันนี้คันนิสัยเฮ็ดดีดูๆกับนิสัยบ่ดีเห็นตัวก็มีสองอย่างตัวผู้นี้นิสัยกลางๆไว้ว่าซั่นก็บ่ค่อยมีว่า คันมันเขาทักท้วงกันกับผู้นี้นิสัยดีเว้ยผู้นี้นิสัยชั่วเว้ย นิสัยบ่ดีเว้ย มีเท่านั้นตัว หายาก เฮาก็เฮ็ดให้มันเป็นหม่องหาง่ายตัวเฮ็ดโรงเรียนศรีแสงธรรมให้มันเป็นหม่องเพาะพันธุ์คนดีไว้ ใหญ่ขึ้นมันสิได้เป็นภูมิคุ้มกันเป็น แนวติดตัว ติดตาชีวิตเจ้าของไปนำ หาลางคนอาจสิออกไปบ่เคยได้นั่งสมาธิอีกจักเทื่อก็ได้ เคยนั่งแต่สมัยเข้าโรงเรียนพุ่นล่ะว่าซั่น บ่แม่นเฮ็ดให้นั่ง นั่งพานั่งตั้งแต่ยามอยู่โรงเรียนเด้เนี่ย เอาไปใช้อยู่บ้านก็ได้ ใช้อยู่บ้านใช้อยู่ไสก็ได้ เข้าสู่สังคมเขาเจ้าได้ สังคมแห่งความดีได้สังคมแห่งคนดีได้ สังคมคนบ่ดี มันก็สิเข้ายากแล้วเฮาบัดนี้เพราะว่ามันค้านกันจิตใจมันไปคนละทางกัน แนวทางมันสวนกัน ซ้ำขั้วบวกกับขั้วลบแล้วบัดนี้ ไปคนละขั้ว ทางไผทางมันแต่ละคน สังเกตง่ายๆผู้มักดีก็ไปนำผู้มักดีผู้มักบ่ดีก็ไปนำผู้มักบ่ดีน่ะ ซุ่มมักเล่นไพ่ไฮโลซุ่มมัก กินเหล้าเมายามันก็ไปหมู่ไผหมู่มัน ซุ่มมักไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมก็ไป นั่นเบิ่งผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างแล้วก็น้อมมาใส่เจ้าของเอิ้นว่าโอปนยิโก เจ้าของอยู่ในกลุ่มอันมักเรียนบ่เจ้าของอยู่ในกลุ่มมักเล่นบ่ มักหนีเรียนมักสูบยาอยู่นำผู้ใดกลุ่มใด มันก็สิแยกแยะออกไป เฮาฝึกให้มันพร้อมถึงความดีทุกอย่างทุกด้าน ฝึกตั้งแต่คำเว้าพาเว้าพาสมาทานศีลข้าพเจ้า ขอสมาทานมา ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่า นัตถิเมสรณังอัญญังอีหยังท่องมามีแต่แนวดีๆเบิด อย่าให้มันดีแต่ปาก เอามาเฮ็ดนำ เฮ็ดเป็นบ่ แค่ตั้งใจเรียนเนี่ยเฮ็ดหน้าที่เรียนนี่ก็ดีแล้วเด้นี่ มันสิสอบมันสิทดสอบแล้ว การทำความดีของนักเรียนคือเฮ็ดหยังคือตั้งใจเรียน เบื้องต้นมัน เฮ็ดความตั้งใจเรียนให้เป็นคนดีดูให้เป็นความดีของการเรียนดู จังซี่ล่ะมันจังสิแม่น สมการฝึกสมการอบรมอยู่ซุมื้อซุเว็นเนี่ย ซุมมหนึ่งซุมมักเล่นมักหยังนั่น ก็พากันแก้ไขเจ้าของขึ้นไป ซุมใดสิไคเนี่ยก็ส่งเสริมเจ้าของขึ้นไปเติมขึ้นไปอีก ให้มันได้รู้มันได้เห็นเข้าไปอีกในวิชาการในเนื้อหาต่างๆเท่านั้นตัว มันก็เป็นคนดีคนงามขึ้นมาตัว สังคม ศรีแสงธรรมก็เป็นสังคมแห่งคนดี โรงเรียนแห่งความดีไปตัว เอาพอละมื้อเนี่ย